อาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย ศาสนสถานคู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี อาคารปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่หลังแรก สร้างขึ้นเพื่อรองรับงานเชิงรุกของพระศาสนา ตามมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ คือสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ และน้อมกตัญญูบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ในพิธีทอดผ้าป่าวางแผ่นคอนกรีต บรรจุดวงแก้วและปฐมรัตนปัทวี ในบ่อมงคลมหาสมบัติ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก